ประวัติบุคคลสำคัญของวงการนาฏศิลป์และละครไทย ประวัติบุคคลสำคัญในการแสดงโขน นายสมบัติ แก้วสุจิตรนะครับ นายสมบัติ แก้วสุจิตรเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ที่จังหวัดนครปฐม ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบแปด ปี จบการศึกษาระดับปริญญาเอก สาขานาฏศิลป์ไทย จากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ และได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีด้วยครับ เข้ารับราชการเป็นครูตรีที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ และดำรงตำแหน่งสูงสุดเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม มีผลงานโดดเด่นทั้งในด้านการแสดง การสอน และการพัฒนาหลักสูตร เผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมในและต่างประเทศ รวมถึงการจัดพิธีไหว้ครูโขนละครอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่พุทธศักราชปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับ นายสมบัติ แก้วสุจิตร เริ่มเรียนโขนตั้งแต่วัยเยาว์ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ โดยได้แสดงโขนครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราชปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ณ โรงละครแห่งชาติในบทตัวลิง ด้วยความโดดเด่นทั้งด้านรูปร่างและฝีมือ ครูผู้สอนจึงส่งเสริมให้แสดงบทตัวพระ ต่อมาได้ฝึกกับครูผู้มีชื่อเสียงหลากหลายท่าน และศึกษานาฏศิลป์ไทยอย่างรอบด้าน รวมถึงการพากย์ ขับร้อง การเล่นดนตรี หน้าทับ กระบี่ กระบอง โนรา เป่าแคน และการอ่านทำนองเสนาะครับ นายสมบัติ แก้วสุจิตรนะครับ ได้รับพระราชทานครอบจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า ให้เป็นประธานในพิธีไหว้ครู และได้รับรางวัลเพชรสยาม สาขานาฏดุริยางคศิลป์ แม้เกษียณแล้วยังคงเป็นที่ปรึกษาและอุทิศตนในการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านนาฏศิลป์ไทยให้กับหน่วยงานต่างๆ ด้วยคุณูปการอันล้นเหลือต่อวงการศิลปะการแสดงไทย นายสมบัติ แก้วสุจิตร จึงได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ไทยโขนละคร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ประวัติบุคคลสำคัญในการแสดงพื้นเมือง นางศุภลักษณ์เอ่อพรนาวิกนะครับ ประวัติของท่านนะครับ มีชื่อเดิมว่าต่วนเป็นศิลปินนาฏศิลป์ไทยผู้มีบทบาทสำคัญในวงการละครและก็โขนในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ครับ ท่านได้รับการยกย่องเป็นเอ่อหม่อมครูต่วนและเป็นผู้ เอ่อบุกเบิกการฝึกหัดตัวนางในโรงเรียนนาฏดุริยางคศาสตร์ครับ เป็นวิทยาลัยเอ่อนาฏศิลป์ในปัจจุบัน เกิดวันพฤหัสบดีขึ้นหนึ่งค่ำเดือนแปดปีมะแมครับ การศึกษานะครับ หม่อมครูต่วนเป็น ครูที่เริ่มสนใจในด้านละครเอ่อตั้งแต่อายุเก้าขวบเลยครับ โดยได้รับการฝึกฝนเป็นตัวนางจากหม่อมวันมารดาของเอ่อพระยาวิชิตชลธารนะครับ หรือว่ามลเวชกุญชรเอ่อด้วยความพยายามและก็ความสามารถในการแสดงนะครับ ท่านได้รับความเมตตาจากเอ่อท่านเจ้าพระยาเอ่อเทเวศวงศ์วิวัฒน์นะครับ เมื่ออายุ สิบหก ปีเอ่อจึงได้เป็นหม่อมของท่านเจ้าพระยาเอ่อเทเวศวงศ์วิวัฒน์นะครับผม ในด้านความสามารถนะครับเออมีความสามารถโดดเด่นหลายด้านในวงการนาฏศิลป์ไทยเลยนะครับ เช่น การแสดง การประดิษฐ์ และก็การพัฒนาท่ารำนะครับ รวมถึงการสอนและก็การถ่ายทอดโดยเฉพาะละครโขนและก็ละครดึกดำบรรพ์นะครับ ผลงานเออด้านการแสดงนะครับ รับบทเป็นตัวนางเอกหลายเรื่องเลยครับ เช่น นางสีดาในโขนรามเกียรติ์ นางศุภลักษณ์ในละครเรื่องอุณรุตเอ่อนางรจนาในตัวละครเอ่อละครนอกเรื่องสังทองนะครับ ตอนเลือกคู่แล้วก็หาปลาครับเอ่อนางยุบลนางข่อมในเรื่องอีเหนาตอนตักดอกไม้ครับเอ่อด้านการประดิษฐ์ท่ารำนะครับ ร่วมประดิษฐ์ท่ารำการแสดงชุดฉุยฉายนาฏดุริยางค์ท่าเชื่อมรำแม่บทใหญ่จากตำราฟ้อนรำของสมเด็จกรมพระยานริศราเอ่อนุวัฒน์วงศ์นะครับ นุวิวัฒน์วงศ์ขออภัย ท่านรำชุดเอ่อเชิดชิงออกเชิดจีนนะครับ ร่วมกับคุณครูละมุนยะตามะคุ ครับผม เกียรติประวัตินะครับเออหนึ่งเป็นศิลปินผู้บุกเบิกการฝึกตัวนางนะครับ เป็นคุณครูผู้วางรากฐานแล้วก็การถ่ายทอดบทตัวนางของโขนและละครดึกดำบรรพ์ให้แก่ศิลปินรุ่นต่อๆไปนะครับมันมีบทบาทสำคัญเออในการจัดระเบียบการฝึกสอนตัวนางในโรงเรียนนาฏดุริยศาสตร์นะครับ ปัจจุบันเป็น มหาวิทยาลัยนาฏศิลป์และก็สถาปัตยกรรมพัฒนศิลป์นะครับ สองเป็นคุณครูผู้สร้างสรรค์ท่ารำและลีลาการแสดงร่วมประดิษฐ์และการปรับปรุงท่ารำชุดฉุยฉายนาฏดุริยศาสตร์นะครับ และพัฒนาการรำเออเชิดฉิ่งและเชิดจีนให้เหมาะสมกับละครและก็ดนตรีไทยครับ สามได้รับความเคารพสูงจากศิษย์รุ่นต่อมานะครับที่เป็นศิษย์และก็เป็นนักเรียนเออขานด้วยความนับถือว่าหม่อมครูต่วนนะครับ เป็นครูที่มีบทบาทสำคัญในราชสำนักและเอ่อกรมศิลปากรในสมัยรัชกาลที่เจ็ดครับผม สี่วางรากฐานสืบทอดเอ่อศิลปะนาฏศิลป์ไทยเอ่อผลงานและการสอนของท่านทำให้ศิลปะใน ตัวของโขนไทยและก็ละครดึกดำบรรพ์นะครับ ยังคงถ่ายทอดต่อเนื่องเป็นบุคคลสำคัญในการรักษาแบบแผนดั้งเดิมของนาฏศิลป์ไทยครับผม ชีวิตส่วนตัวนะครับ ชีวิตส่วนตัวของท่านนั้นเกิดที่บ้านเหนือวัดทองธรรมชาติอำเภอคลองสานฝั่งธนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ มีบิดานามว่านายกั่นเออพระนาวิก แล้วก็นายมารดานามว่าเออนางลำไยพระนาวิก มีพี่น้องร่วมบิดามารดาห้าคนนะครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั้นเออได้เปลี่ยนชื่อจากต่วนเป็นสุภลักษณ์ตามบทบาทตัวละครที่ได้รับการแสดงนะครับเออถึงแก่กรรมวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนื่องในอายุ เจ็ดสิบสาม ปี สี่ เดือน สิบสี่ วันครับผม คำถามชวนคิด การเรียนรู้และฝึกฝนนาฏศิลป์สามารถปลูกฝังคุณธรรมและวินัยให้ผู้เรียนได้อย่างไร ขอบคุณครับ